คนค้นคน
ถ้าหากว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับท็อปคือเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ ผู้ไม่ปล่อยชีวิตให้ไหลไปตามกระแสนะครับเดินทวนกลับมาเพื่อสร้างห้องเรียนชีวิต เพื่อแบ่งปันและพิสูจน์ความฝันของตัวเอง ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับสิริกรลิ้มสุวรรณนะครับหรือว่ากรนะครับก็คือหนุ่มแบงค์ดีกรีปริญญาโทนะครับที่ตัดสินใจหันหลังให้กับระบบนะครับแล้วก็มาเดินตามกระแสสังคมไม่ทันนะครับซึ่งเขาตัดสินใจที่อยากจะเป็นเกษตรกรพันธุ์ใหม่หัวก้าวหน้านะครับที่กลับมาพัฒนาพื้นที่ของตัวเอง นอกจากที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองแล้วนะครับก็ทำพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นฐานการผลิตเพื่อจะพิสูจน์ความเชื่อของตัวเองครับ ทำไมกรถึงตัดสินใจลาออกจากงานประจำ
รู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากไปทำงานเนี่ยเพราะว่าเงินไม่ใช่เป็นตัวตั้งอีกต่อไปเพราะว่าเราเห็นเงินเป็นล้านสิบล้านทุกวันแต่เงินเดือนละหมื่นห้าเราทำงานทั้งเดือนได้เงินเดือนวันเดียวแล้วหลังจากนั้นเราต้องใช้เงินก้อนนี้ไปเพื่ออะไรบ้างดังนั้นก็มาคิดครับว่าถ้าเราทำงานทั้งเดือนเพื่อรับเงินเดือนก้อนเดียวครั้งเดียวเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนไม่ได้นอกจากชีวิตเราเปลี่ยนไม่ได้แล้วสังคมไม่เปลี่ยนด้วยเราน่าจะทำอะไรที่มันมีคุณค่ามากกว่านี้ตัดสินใจแล้วลาออกวันนี้วันรุ่งขึ้นผมดำนาเลย
นี่คือพื้นที่ มรดกตกทอดที่กรนะครับมาพลิกฟื้น
ใช่ครับผมเข้ามาเนี่ยก็ได้มาทำนาข้าวอินทรีย์ครับผมพอได้มาเริ่มทำตรงนี้เนี่ยเริ่มมีนาทำข้าวทำถั่วก็เริ่มมีผลผลิตขึ้นมา
ครับนี่คือแปลง
แปลงนาข้าวครับผมเป็นนาข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแต่พอดีฤดูนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำ
นาข้าวนะครับ อืม อืม
เพราะว่าอากาศมันแปรปรวนนิดนึง
แล้วอย่างสวนหรือว่าไร่อะไรที่ตอนนี้ที่เราปลูกแล้วก็ดูแลอยู่บ้างครับ
ครับตอนนี้ก็มีมะนาว
ครับ
มะนาวอินทรีย์ครับผมแล้วก็จะมีพวกแปลงถั่วแต่ตอนนี้เพิ่งจะเกี่ยวไป
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อมะนาวอินทรีย์ครับ
นี่ปลูกไว้นานยังครับ
อันนี้แหละลงไว้ประมาณสี่ปีแล้วครับ
สี่ปี
เริ่มเก็บลูกได้แล้วด้วย
อ๋อลูกเท่าไหร่ครับ
ครับ ลูกละสี่บาทครับ
ลูกละสี่บาท
ตลอดฤดูไม่ว่าจะขึ้นจะแพงจะถูกจะลงสี่บาทตลอดทั้งปี
อืม อ่ากลไกราคานี่คือขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บริโภคและ
ฮะ
คนผลิตเลยคุยกันที่ราคาสี่บาทดังนั้นนี่คือการสร้างความมั่นคงทางรายได้ให้กับเกษตรกร
อ๋อ คุยกัน อ๋อ
เพราะไม่ว่าต้นทุนคุณจะขึ้นจะลงยังไงเนี่ยเราเรามีต้นทุนการผลิตเองเรามีปุ๋ยเองมีปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง
อืม
ต้นทุนเราก็ต่ำด้วย
ครับ
เราก็สามารถยืนพื้นราคานี้ได้ตลอดกับตลอดไปเลยครับ
อืม นี่จากตากแอร์นะมาตากแดดตากลมนี่คนในครอบครัวพ่อแม่เขาอนุญาตเหรอครับหรือว่าเขายินยอมที่เราจะออกมาวันนี้
ไม่ยินยอมครับจนถึงทุกวันนี้เขายังรู้สึกเลยว่าไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำได้
อืม
ผมก็บอกประมาณว่า ก็ทุกวันนี้มันทำได้แล้วเรามีนวัตกรรม
อืม
แต่บางทีมันเกิดช่องว่างระหว่างวัยครับพ่อแม่ใช้โซเชียลไม่เป็น
อืม อืม
ไม่รู้ว่ามะนาวเนี่ยผมขายไปแล้วตั้งแต่มันยังไม่ออกลูก
ครับอืม
เขาก็กลัวว่ายังไม่เห็นออกลูกกันเลยมันจะมีรายได้ไหมฤดูนี้
อืม
ซึ่งผมรับเงินมาแล้ว
อ
ผืมขายได้แล้ว
ม ครับ
ก็ต้องมีการคุยกันแชร์กัน
อืม
ให้เกิดความเข้าใจ
ครับ
นี่มันคือการการตลาดของคนรุ่นใหม่ท
อืมี่
ต้องพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสให้ได้
อืม
แต่ว่าเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าก่อนเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ อีกหนึ่งช่องทางของรายได้ของเขานะครับที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับก็คือไข่ไก่จากฟาร์มไก่ที่เขาดูแลและก็เลี้ยงในระบบเปิดแห่งนี้ครับ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ตอนนี้ก็เหลือประมาณเจ็ดสิบกว่าตัวครับผม
อืมโรงเลี้ยงไก่ของเราเนี่ยที่บอกว่าเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นยังไง
ก็เราก็ใช้จะใช้อาหารตามธรรมชาติครับพี่ไม่ใช้หัวอาหารเลย
ครับ อืม
นะครับอาหารตามธรรมชาติที่เรามีในนี่ก็คือต้นกล้วย
อืม
นะครับผักตบชวาแล้วก็เศษสมุนไพรในไร่เนี่ยแล้วก็เศษผักที่เรามีเอามาคลุกเคล้าผสมกับ
อืม ครับ
อี เอ็ม ให้ไก่กิน
อืม
อย่างที่เห็นวันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยครับ
ครับ
ใช้ได้ตั้งแต่เป็นหน่อยันต้นกล้วยเลย
อืม
ถ้าฟาร์มปิดนี่คือต้องซื้อหัวอาหารมา
อ่า
ซื้อยาปฏิชีวนะมาฉีด
ครับ
ให้ไก่นะครับแต่ของเราเนี่ยไม่ต้องฉีดเลย
อืม อืม
เราก็ใช้สมุนไพรให้กินทั้งตะไคร้ลูกยอ
อืม
กะเพรานะครับ
ครับ
ให้ไก่กิน
อืม
ไก่ก็จะมีภูมิต้านทานขึ้นมาไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ
อืม ครับ
และอาหารเราก็ไม่ใช้สารเร่ง
อืม
คือให้เขากินอาหารให้อิ่มครับอาหารตามธรรมชาติเนี่ยพอเขาอิ่มร่างกายเขาดีเขาให้ไข่ที่มีคุณภาพใช่ครับ
แล้วอย่างตัวของแม่ไก่เนี่ยนะเขาให้ผลผลิตเรายังไง
ครับ วันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสี่สิบฟองถ้าโรงเรือนปิดเนี่ยอัตราไข่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ
ร้อยตัวก็
เก้าสิบห้าฟอง
เก้าสิบห้าฟองต่อวัน
ประมาณนี้ใช่ครับแต่ว่าราคาเขาจะขายไม่ค่อยได้ราคาเพราะว่าต้องไปอิงกับการตลาดที่ผูกขาดเรื่องราคาไว้นะครับแต่ทีนี้พอเรามาทำไข่แบบนี้เนี่ยเราขายได้ที่ฟองละเจ็ดบาทจริงๆในตลาดมีถึงสี่บาทตั้งตั้งแต่สี่บาทถึงเจ็ดบาทเลย
ครับ อืม ครับอืม
แล้วแต่ฟาร์ม
อืม
แต่ในกลุ่มของเราเนี่ยจะพยุงราคากันที่เจ็ดบาทเวลาเพราะว่าเราสามารถกำหนดราคาได้เอง
ก็เหมือนกับว่าราคามันก็สูงกว่าท้องตลาดอีก
สองเท่า
สองเท่าเลย
ใช่ครับ
แล้วขายได้ไหม
ขายได้ครับทุกวันนี้ผลผลิตไม่พอ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าลูกค้ามีความต้องการเยอะมาก
อืมอืมอืม
ทั้งคนป่วยทั้งเด็กเนี่ย
ครับ
ต้องการ
อืม
สัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมต้องส่งให้ลูกค้าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบฟอง เพราะเราใช้ระบบการรับรองอย่างมีส่วนร่วมลูกค้าได้มาเห็นแล้วว่าอันนี้แหละคืออินทรีย์แท้ลูกค้าทุกรายที่สั่งไข่ผมเนี่ยจะต้องมามาดูเล้ามาดูวิธีการให้อาหารเพราะระบบในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปดูในฟาร์มปิดได้ว่าเขาเลี้ยงยังไงแต่อันนี้เราต้องทำให้ลูกค้าได้เห็นและเป็นกระบวนการรับรองผลผลิตอย่างมีส่วนร่วมด้วยกันเพราะว่าเราไม่ได้ขายแค่ product เราขายความเชื่อมั่นเพราะงั้นถ้าขายความเชื่อมั่นเนี่ยเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้สังคมเห็นตลอดเวลาว่าเราเนี่ยตัวจริงทำยังไงให้เป็นตัวจริงก็คือสังคมจะต้องเห็นว่าเราทำอะไรมาบ้างเป็นขั้นเป็นตอน
ที่ไข่ไก่ ในฟาร์มออร์แกนิกของกรนะครับนอกจากที่จะ ทำไว้เพื่อจะกินในครอบครัวเหลือก็จะไปแบ่งขายนะครับให้กับคนในชุมชนที่สนใจอย่างนี้นี่วันนี้มีเยอะขนาดไหนครับ
วันนี้เนี่ยส่งประมาณสิบสองกล่องครับผมแต่ก็จะประมาณห้าเจ้าเพราะบางบางบางเจ้าลูกค้าบางคนเนี่ยรับสองกล่องต่อสัปดาห์คือผูกปินโตไปเลยหนึ่งเดือนเนี่ยส่งสี่ครั้ง
อืม ผูกปิ่นโตนี่คือหมายถึง
ผูกปินโตคือหนึ่งเดือนเนี่ยผมเก็บเงินเลยหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อหนึ่งเจ้า
ครับ อื
จะส่งไข่แปดฟองต่อหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับกล่องนึงเนี่ยมีแปดฟอง
ครับ อืม
ส่งถึงบ้านทุกวันเสาร์
อืม
ทุกวันเสาร์ก็คือเราจะได้เจอกันระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค
ครับ
ถ้าใช้โมเดลนี้ไปใช้กับเกษตรกรนะครับเกษตรกรจะมีเงินก้อนเลยตั้งแต่สัปดาห์แรกสำหรับไปบริหารจัดการในแปลงหรือในฟาร์มของขายได้ก่อนที่ยังไข่ยังไม่ออกเลยแต่ได้เงินค่าไข่มาแล้วคือต้องทำให้เกษตรผลผลิตทางการเกษตรนะครับเป็นอย่างนี้ คือเอาตลาดนำการผลิตทำให้ลูกค้าเนี่ยกับผู้ผลิตเนี่ยเชื่อมโยงด้วยกัน
อืม แล้วก็พูดถึงก็คือผลิตภัณฑ์หรือว่าแพ็กเกจนี่ก็คือ อันนี้ก็
ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
อ๋อ <chuckles> นะครับ
ถุงเรานี่ก็ต้องย่อยได้ครับต้องเลือกซื้อบางทีมันต้องลงทุนนิดหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ย เราลูกค้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ด้วยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยคือถ้าทำไข่อินทรีย์แบบนี้แล้วไปใช้พลาสติกที่มันย่อยไม่ได้เนี่ยมันเป็นภาระแก่โลกมากขึ้น
อืม อืม
ดังนั้นสิ่งที่เราทำมามันไม่มีค่าอะไรเลย คือปัจจุบันนี้เราขายของที่เน้นมูลค่ากันทุกกิจการแหละต้องการกำไรสูงสุดแต่กิจการของคนรุ่นใหม่ที่จะตอบโจทย์อนาคตเนี่ยครับมันจะต้องเป็นกิจการที่ดีต่อตัวเองและดีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดังนั้นถ้าเรายังมองเรื่องลดคอสให้ต่ำที่สุด เพื่อขายให้ได้มากที่สุดเนี่ยต่อไปทรัพยากรเราไม่เหลือ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาขายที่มูลค่าเนี่ยเราเน้นบอกเล่ากระบวนการภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ย ขายที่คุณค่านะครับไม่ได้ขายที่มูลค่า พอคนเห็นคุณค่าแล้วเนี่ยเท่าไหร่เขาก็ซื้อครับเพราะเขาเชื่อแล้วล่ะว่าของดี
มีผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นแฟนคลับของกรอยู่แล้ว ก็คือคือเหมือนกับว่าเคยทานเคยใช้แล้วดีเขาก็ติดตามต่อเนื่องฮะก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นซัพพลายเออร์ของที่ร้านรุ่นแรก นะครับเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ เริ่มจากข้าว ประมาณ สามสี่ ชนิด แล้วก็มีสินค้าแปรรูปจากข้าว แล้วก็พวกน้ำสมุนไพรน้ำอบเชย ข้าวนี่ขายดีถึงขนาดว่าลูกค้าบาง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 เจ้าบางรายเนี่ยถ้ามาแล้วไม่เจอข้าวก่อนนี่เขาจะไม่ซื้อข้าวยี่ห้ออื่นกลับไป เพราะว่าเขาซื้อไปดูแลคนป่วย